12 เดือนถูกทุกงวด
ฮะ
ถูก12 เดือนถูกทุกงวด
12 เดือนถูกทุกงวด
เออ
เลขตารางนี่บอกพ่อ
60,000
ฮะ
60,000
ถูก60,000
ใช่นู่นไปแล้ว
โอ้ถูก60,000
เนี่ย
อ่า
60,000หาเลาะซื้อของ
อืมๆสิสงกรานต์แล้วสิเมียบ้านแล้ว
เมื่อบ้าน สิเมื่อบ้านแม่กายดอกว่าเป็นเมื่อบ้านเจ้าของบ้านเจ้าของนี่นี่
เออไปหมอลำมาจ้า
เออ
ฝันจังไดก่อนเอาของพ่อสู
ของพ่อโสก็มีแต่เลขล็อกอ่ะ
แม่น เลขล็อกกับเลขฝันแม่นบ่
เออ เออเลขฝันนะเลขฝันก็ หายไปแล้วทีนึง
ฝันจังไดก็พ่อ
โอ้ยฝันว่าได้ขายบักฮุ่ง
คือเก่า
เออมีเท่เดียวมีเท่านั้นล่ะ
หน่วย หน่วยจักบาทก็
ฝันว่าบักฮุ่งกระสอบหนึ่งได้4 หน่วย
เออ
ครับ
ไปขายหน่วยละ5 บาท
หน่วยละ5 บาท
อืม
โอ้
แต่ว่าเลขล็อกพ่อเนี่ยงวดนี้มาเร็วนะพ่อเนาะมาตั้งแต่ต้นงวดเลยเนาะ
มาตั้งแต่วันที่2ที่3
โอ้เขาเข้าบ่อยไหมพ่อ
มันเข้าทุกงวด
เข้าทุกงวดเลย
งวดว่าหันกับเขา8 2 8 7 2ป่ะ มันออก
อืม
278มันออก78หรือ87
ครับ
87บ่หันเข้าอยู่
มันเป็นเลขตารางนะพ่อเนาะ เจ้าของสูตรเขาไปรอที่ร้อยเอ็ดแล้ว
เจ้าของสูตรเขาเจ้าแม่บ้านอยู่ร้อยเอ็ดแล้วแต่ว่าขันน้ำมน้ต์มาร้อยเอ็ดจักสิได้บ่ได้ยังบ่ทันได้กันรับรองอยู่เพราะว่า
โอ
ลูกหลานขึ้นมาบ้านเบิดทุกคน
เออ
ขันน้ำมนต์
ไม่รู้ว่าจะ ได้ขันน้ำมนต์ไหม
เออ
โอ้โห
ยังบ่ฮู้จักเพราะว่ายังพอโทรไปก็จะจักสิได้บ่ได้คันได้ก็ว่าดีคันได้ก็ ได้ยินเท่านั้นล่ะ
ครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเขาทำอยู่นครสวรรค์เนาะ
แม่บ้าน คันบ่ได้มาวันที่15ก็มาวันพุ่นล่ะวันที่16
เลขออกพอดี
แม่ นี่ก็ ว่าไอ้ผู้พาไป สิพาไปเที่ยวไสแหน่
อ๋อ
เออเพราะว่ามันก็ช่วงนี้มันช่วงเที่ยวเนาะ
ครับ
จ้า
เข้าไปพูดแล้วเขาก็อยากเที่ยวเที่ยวต่างถิ่นต่างหม่อง ไปหม่องหันตรงนี้
อืม
มื้อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้าย
แม่นมื้อนี้โค้ง
เลขพ่อสู
เลขตาราง
สุดท้าย
เลขตาราง
เลขล็อก
เลขตาราง
ล็อกนี้ล็อกออก
เลขตารางกับเลขล็อกเนี่ยบ่ไกลกันดอกแทบสิตัวเดียวกันพุ่นล่ะ
ว่า
ครับ
เพราะว่ามันมาแทบสิตัวเดียวกันเลย เพียงแต่ว่ามันสับหม่องกันอยู่
อ๋อ เขาถูกกันหลายไหมพ่อที่เขาส่งมาเนี่ย
เขาก็ถูกเขาก็แล้วแต่คนจับได้คันคนจับได้ก็คือได้แต่ว่ามันเข้าแทบทุกงวด แต่งวดบางหันยังเข้า8เนี่ยก็827 7872เนาะบางหันแต่ว่า
เออ มันก็เลขตารางเด้
คันซื้อกลับเอามันก็คนก็
อืม
งวดนี้
ตา อันตาผู้ขับอยู่ซุมื้อยังบ่ซื้อเอาเนาะ
ครับทะเบียนรถวะพ่อ
<laughs>
เด่นเด่นนี่ตัวใดค่ะสำหรับเลขตารางพ่อสูมั่นใจที่สุดนี่ตัวใด
ฮะ เลขตาราง เด่นที่สุดคือ852
852
582
852 952
582
แม่น
แม่นบ่
แม่น
มันเด่นที่สุดแล้วแม่นบ่
แม่น
จะได้วงกลมไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้เป็นลายมือพ่อโสเขียนเองเลยได้นี่
แม่น
พ่อโสเพิ่นเขียนให้
ละมุนอุ้ยปุ้ยละ ก็ยังว่าหันละ
วันนี้จะมาขอแบบ FC ที่ทุนน้อยเลยพ่อ
แม่น
สำหรับเลขตารางเนาะ
FC ที่ทุ่นหน่อย
ครับ
FC ที่ทุ่นหน่อย เลขตารางนั่น
ครับ
เลขตารางคือ3ตัวให้ไปจับเอาเองพอโสบอกแค่บอกแนวทางแค่3หาง
ตัวไหนพ่อ
อ่ะ มันนี่พอโจที่เขียนได้ไหม
วงกลมไว้ วงกลมไว้ไหม
เอานี้ดิอันนี้ดูที่พ่อเขียนรอบแรกก่อนเนาะ
อันนี้มันไล่อ่ะมันไล่โพดเดี๋ยวจะเขียนให้ไหม
พ่อเขียนใหม่ก็ได้ครับ
หาหลัง
เปิดไปอีกพ่อเปิดไปอีกท้ายๆเลยครับผม
ตัวสุดท้าย
คือทุ่มหน่อยเนาะ
ครับสำหรับ FC ทุนน้อยเนาะ
ครับรับ FC ทุ่มหน่อย
เป็นโค้งสุดท้ายนะพ่อ
แมน แต่ละ นี่เนาะนี่เนาะ
อันนี้ลองหน่อยพ่อ
นี่มันปะ
เออเอากระดาษห่อไว้นะ
กระดาษรองข้างหลังนะพ่อ
เออ
รองข้างหลังเปิดไปไม่เปิดไปอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็กระดาษรอง
จังบ่สอด
ไม่ให้มันซึมเอา
ทุ่มหน่อยเนาะ
โอเค
ครับผม ปากกา
หาน้ำเพิ่นเด้
เอาแดงๆเลยเอาแดงจึ้งครึ่งนะพ่อนะ
เอาตัวแดงยิ่งพึ่งเลยเนาะ
เออ
เขียนวันที่ให้ด้วย16
16เดือนยัง
เดือนสี่
มีเดือน มียอ
มียอ
6 68
68เนาะ
ครับ
ครับผม
ยอ68เอาเน้นๆเลยเนาะ
เอาตารางเลยครับเน้นๆเลยพ่อ
7 4 1 5 9 2 5 8 2แล้วก็แบบประหยัดก็
สองตัว
2ตัวเนาะ
ครับ
2ตัวทีนี้เอาตัวเน้นบ่เอาบ่เอาตัวเน้น
เอาตัวเน้น
เอาตัวเน้น
ตัวเน้นเลยพ่อ
โค้งสุดท้ายแล้ว
สองตัวตัวเน้นคือ9 2 8 8 2นี่ตัวเน้น
โอ้ยมาไอ้เลย
92 82 5 8 5 9เนาะ อันตัวนี้แล้วถ้าผู้ใดสิเรียนแบบนี้ซึ่ง
พ่ออย่าไปขีดพ่อเดี๋ยว <laughs> มัน
อันตัวนี้แล้วถ้ามัก
เออ
เอาชูเลย
พ่อโชว์นะครับ
ขึ้นไปอีกหน่อย
เออ เออไม่ต้องขีดแล้วครับอันนั้นเลยพ่อเออ
อันนี้คือเลขตารางครับ
นั่นแหละครับ เป็นเลขตารางบอกพ่อ
แมน เงินหน่อยคือ 7 4 1 9 5 9 2 5 8 2 8 2 9 2 5 8 5 9มีแค่นี้
เป็นเลขตาราง
เลขตาราง
ที่เขาส่งมาให้
แมน
วันนี้คือสรุปโค้งสุดท้ายนะพ่อเนาะ
สรุปโค้งสุดท้าย
ครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้เป็นสูตรตารางนะครับที่ส่งมาจากกทมนะครับ
แมน ครับครับ
คนละอันกับขันน้ำมนต์
คนละอัน
ครับ
แต่ส่วนมากมันจะ
มันเข้าบ่อยไหมพ่อ สถิติที่ผ่านมาเนี่ย
มัน บ่ว่ามันเข้านั่นแทบทุกงวดว่ามันแทบทุกงวดแต่จับได้แทบทุกงวด ว่างวดก้อนนี่ก็เข้างวดว่างหันก็เข้า
ไหนให้รูปไหน โอ
เขาดู
้
เข้าแทบทุกงวดละ
เข้าทุกงวดเลยบอกพ่อเนี่ย
แม่น แต่เฮาสิจับถือว่าเท่านั้นแหละแต่ว่าพอโซจับให้ตัวนี้
เออ
แล้วก็ผู้มีทุนหลายก็คือซับเอาระหว่างเลขสองคู่คือระหว่าง
ครับ
5 9แล้วก็8 5 9 2 5 9 8 5 8 2 5 5 2 8นี่แหละ
ครับ
แล้วก็ ขันมักเลขที่สี่ก็คือ 7 4 1
อืมเอาแล้วเจ้าของสูตรเนี่ยเขาเน้นตัวไหนไหมพ่อหรือว่าเขาให้พ่อมาจับเอา
เขาให้จับตัวนี้แหละ คือเขาจับมาให้เนี่ยคือ มี5มี5มี8 5 2
ที่เขาจับมาให้คือ 852
แมน แล้วก็982
อืมชุดนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ชุดนี้แหละ
อืมมันมาตรงกับที่พ่อชอบด้วย
แมน เพราะว่าพ่อที่จับส่วนหลายพ่อที่จับ เลขตัวนี้พ่อที่จับแม่น
ครับ
เพราะว่างวดบางหันกะ เพราะว่ามักที่เพิ่นเอามาให้หาอัน872มันบ่พ่อก็เลยกลับเป็น287
ครับ อื
อื
ม
ม
287 พ่อก็เลยเอา8778
ครับ
อืม
มันก็
มาแม่นของพ่อโสได้งวดที่แล้วเนาะ
ฮะ ฮะ
แม่นสูตรตารางพ่อโส
ครับสูตรตะลา
งวดที่แล้วอืม
สูตรตาราง
ครับผู้มักก็ซื้อเอาคันผู้บ่มักก็ผ่าน ไปหาแม่ยายไก่ก็ได้
ใช้ดวงว่าเจ้
<laughs> เป็นแนวมันตรงกันมันตรงของแม่กายไหม พ่อ
ตรงกับแม่กายคือ92 92
โอ้ 92
มันก็มีตัวตรง
ตรง
92 กับ91
92
ครับ
ตรงกัน 92กับ91
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
เพราะว่ามันมีเลขทั้งหมดมี7ตัว
ครับ
มี7มี4มี1แล้วก็ มี8มี5มี2มี9
ครับ เอาวันนี้ FC ที่รอเลขตารางเลขล็อกของพ่อโสนะครับวันนี้ตามให้แล้วนะครับผมเพราะว่า เรามาเราก็ไม่ได้คุยกันเรื่องเลขล็อกเลยเนาะ
แม่น
อืม
วันนี้ก็เลยเป็นแยกให้พ่อโสคุยต่างหากเลยเพราะว่า
ค่ะ
FC ขอมาเยอะนะครับสำหรับเลขล็อกพ่อโส
ค่ะ ตรงกับแม่ไก่จังน้อยเนาะแม่เนาะ
แม่น
ตรง92
92 91
ครับ
92 91
ครับ
ตรงอยู่
ก็เป็นแนวทางนะครับ
92 91แต่งวดนี้ ถ้ามี9ถ้าไม่มี9ก็มี6แหละ
เอาท้ายคลิปก็ยกให้อีกรอบนะครับพ่อ นี่นะครับ
ท้ายคลิปด้วยครับ งวดนี้
ขึ้นไปอีกป่ะ
ครับ
อ่า
ท้ายคลิปงวดนี้พ่อโสมั่นใจคือเลข92กับ82
92 82เอาสีน้ำเงินวง
92 82นี่คือ
เอาตัวอันมั่นใจเลยวงเลย
ครับ
วงกลมไหมนะพ่อ
92 82เนาะนี่
จ้ะ
โอ้มั่นใจเลยบ่เนี่ย
คือตัวนี้ แมน
ครับ
คันมันสิกลับหัวก็คือ62 6คันเลข9สิกลับหัวก็คือเป็น62
เอาเขียนเนี่ยพ่อให้มันพลาด กลับเลย
กันพลาด
กันพลาดไว้เขียนเลยพ่อ
เขียน 62นำแน่ พลาดมากสิยาก
นี่คือกลับหัวเนาะ
ครับ
กลับหัวนี่สิเป็น
เดี๋ยว FC จะไม่เห็น
62นี่ละ
จ้ะ
เพราะว่ามัน63มันออกไปแล้ว
ครับเอาแต่ย
จ้ะเอายกขึ้นใหม่
63 36ออกแล้ว
ขอ
กในพ่อ
กาแล้วก็
นี่ละ
เนาะยกในพ่อ
กลับหัวเอา
เลขตัวนี้กับเลขตัวนี้ตัวเดียวกันครับ
ครับ เป็นแนวทางนะครับนะ
แต่คันเลข แมน ถ้าเลขตัวนี้ที่คือว่าเลขติด5ติด9ติด8นี่มัก ตัวมักนี่คือตัวนี้แต่ว่า แต่มักที่สุดนี่คือตัวนี้กับตัวนี้
ครับผม
นี่แหละ